สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องlongdooของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ ตอนนี้ Samsung Galaxy Tab A7 Lite นะครับ ซึ่งเป็น แท็บเล็ต ราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้อัปเดตเป็น Android ใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน13 แล้วนะครับ แล้วก็เป็น ONE UI 5.0 นะครับ ซึ่งก็นับได้ว่าแบรนด์ Samsung นี่ก็ ใส่ใจลูกค้าดีนะครับ ขนาดแท็บเล็ตราคา 5,000 กว่าบาท ก็ยังได้อัปเดตมาไกลขนาดนี้นะครับ ซึ่งที่เดิมๆติดเครื่องมาก็เป็น Android 10 นะครับ นี่ก็ข้ามมาเป็น Android 13 แล้วนะครับ ก็ลองให้เพื่อนๆอัปเดต กันได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้อัปเดตเมื่อ วันนี้เองนะครับ วันที่ 17 มกราคม ก็มาลองดูนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนิดหน่อยคร่าวๆนะครับ เท่าที่ สังเกตเห็นง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น wallpaper หน้าจอนะครับ มีแบบใหม่ให้เลือกนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆที่มีแต่ Android เวอร์ชันก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่จาก เครื่องของเรานะครับ นี่ครับที่มาใหม่ก็คือเชิงกราฟิกนะครับ ก็มีอยู่ 4-5 ภาพนะครับ เท่าที่ทางผมได้ เลื่อนดูนะครับ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ในแบบฉบับของแท็บเล็ตนะครับ นี่ก็เป็นแบบสีนะครับ ก็มีอยู่ 4-5 สีนะครับ ให้เลือกเหมือนกันครับ ใครที่ชอบ หน้าตาโล่งๆนะครับ ก็เลือก wallpaper แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็ไม่มีให้นะครับ อันนี้ก็เป็น wallpaper หน้าจอนะครับ แบบเปลี่ยน ตามช่วงเวลานะครับ ซึ่งมา Android 13 นี้ก็ มีให้ อัปเดตเพิ่มมาหลายภาพนะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งอันเวอร์ชันเก่านั้นก็มีอยู่น้อยนะครับ ก็ลองกดอัปเดต wallpaper ขณะหน้าจอล็อกได้เลยนะครับ นี่ก็มาตั้งเป็นรูปแบบ Dynamic นะครับ ก็จะมี การตั้งค่าไอคอนนะครับ ไอคอน สีต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นไอคอนหลักนะครับ ไม่ใช่ไอคอนแอปพลิเคชัน ที่เราโหลดมานะครับ ประเภทของไอคอนหลักก็ จะมี พวกเครื่องคิดเลขนะครับ ปุ่มโทรต่างๆ กล้องถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับก็ เป็น แอปพลิเคชันหลักนะครับ ไอคอนก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกขณะเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็มีอัปเดตอีก หลายอย่างนะครับสำหรับ Android 13 นะครับ นี่ก็เป็นปุ่ม เข้าถึงแอปนะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้าไม่มีนะครับ เพิ่งเจอใน Android 13 นี้นะครับ นี่ครับก็สะดวกดีนะครับ ขณะใช้งานก็กด ได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็น ขณะที่เรา ใช้แอปต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะกด แท็บเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ สลับแอปไปมานะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มนำทางนะครับ ก็จะชิดไปอยู่ทางด้านขวามือหรือซ้ายมือนะครับ ตั้งได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มปัดปกติก็ยังอยู่นะครับ แต่มีปุ่ม ที่นำทางนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ ย่อเล็กลงนะครับ จะตั้งไว้ทางซ้ายมือหรือขวามือก็ได้นะครับ นี่นะครับฟังก์ชันที่ ผมว่าใช้ง่ายดีนะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดแอปอะไรต่างๆ ไว้ก็สามารถที่จะกด ย้อนกลับไปหาได้เลยนะครับ แล้วก็สลับไปมาได้เร็วนะครับ ภาพรวมก็ลื่นไหลดีครับสำหรับ Android 13 One UI 5.0 นะครับสำหรับ Galaxy Tab A7 Lite นะครับ ก็ยังไงก็ลองอัปเดตกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ